สวัสดีสมาชิกณรารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจร มีทุกอย่างนะครับที่นกแอ่นต้องการหรือบ้านนกต้องการ นะครับวันนี้พามาชมน้ำยากำจัดราบนไม้ตีรัง นะครับเนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานไปนานๆสำหรับ ไม้ตีรังนะครับอาจจะมี คราบนะครับขาวๆ ซึ่งเป็นรานะครับขึ้นบนแผ่นไม้ได้นะครับโดยเฉพาะบ้านที่มีความชื้น มากเกินกำหนด นะครับเปิดพ่นหมอก หรือ สร้างความชื้นภายในบ้านมากจนเกินไปนะครับไม้ก็อาจจะเป็นเชื้อราเป็นราได้ นะครับเพราะฉะนั้น จึงต้องมีการจัดการ นะครับ การจัดการก็ใช้น้ำยาตัวนี้ได้เลยนะครับบรรจุขนาดหนึ่งลิตร นะครับ วิธีการใช้ก็แค่ เอาน้ำยาตัวนี้นะครับไปฉีดพ่นบนไม้ตีรังได้เลยที่ที่เป็นรานะครับจุดที่เป็นรา หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้สักประมาณสักสามสิบนาที นะครับก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับบีบหมาดๆ จนเกือบแห้งนะครับเอาไปเช็ดคราบเหล่านั้นออก นะครับป้องกันไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าหากเป็นเชื้อราเยอะๆนะครับก็จะทำให้นก ไม่ทำรังแล้วก็นกบางส่วนก็จะหนีออกจากบ้านได้ นะครับแก้ไขก่อนทันนะครับ ณรารังนกนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะครับไปถึงท่านก็ฉีด บนรานะครับฉีดตรงจุดที่เป็นราแล้วก็ทิ้งไว้สามสิบนาที แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับเช็ดออกได้เลย ส่งทั่วไทยนะครับณรารังนกขอบคุณครับ